โอเคครับ วิดีโอนี้ก็เป็นตอนต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่เราได้สร้างตัว display ต่างๆบน Node-RED นะฮะ โดยใช้ Node-RED Dashboard นะฮะแล้วก็ได้ตามนี้ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าถ้าเราจะสร้างตัว Control นะครับ เพื่อที่จะปรับไอ้ ค่าบางอย่างบนบอร์ดนี่นะครับ อย่างเช่นปรับแสงของ แอล อี ดี นะฮะ หรือว่า ตัว Actuator อะไรอื่นๆบนนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ ในที่นี้เราจะมี แอล อี ดี สาม ตัวในการปรับ และแล้วเราจะปรับแสงของมันนะฮะ ว่า มี สอง ตัวที่ปรับแสงได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกตัวนึงเป็น on off นะฮะ เราก็จะมาดูว่าถ้าเราใช้ slider แล้วก็สวิตช์เนี่ยมันจะทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นมาดูโครงสร้างบนตัว Arduino โปรแกรมนะครับ ซึ่งผมจะใช้โครงสร้างเดิมคือผมจะใช้ command ในลักษณะที่ เป็นว่า command เท่ากับ parameter นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ไปในตัว serial monitor ได้ นะฮะ เราเรามีฟังก์ชัน command in อันนี้ นะครับ โดยคำสั่งมี สาม ตัวคือ lamp เท่ากับ value ตั้งแต่ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ valve เท่ากับ value ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ fertilizer การให้ปุ๋ยนะครับ จะเป็น on off fertilizer เท่ากับ off หรือ fertilizer เท่ากับ on นะครับ ก็มี สาม ตัว ซึ่งเราสามารถจะทดสอบมันบนตัว serial monitor นี้ได้นะฮะ ว่าอย่างเช่นผมบอกว่า lamp เท่ากับ เท่าไหร่ หกสิบ นี่นะครับ มันก็จะปรับตัว เราจะเห็นว่าตัว lamp นี้ถูกปรับเป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็ มันจะส่ง message ไปเพื่ออัปเดตนะครับ เราจะใช้วิธีการอัปเดตแบบ แบบส่งเป็น string นะครับ แล้วแยกด้วยคอมมานี่นะครับ ซึ่งการส่งเป็น string แบบนี้ มันจะ ทำให้สามารถจะแยกตัว ค่าต่างๆนี้ได้ง่ายกว่าการส่งเป็น JSON format นะครับ คราวนี้ที่เราได้ดูแล้วใช่ไหมว่าเราแยก JSON format จะใช้ split กับ switch หลายหลายต่ออยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอัปเดตด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ย มันจะ ง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะฮะว่ามันง่ายกว่ายังไง โอเค เพราะฉะนั้นตรงส่วนที่ส่ง ส่งเนี้ยนะครับ ส่งไปอัปเดตเนี่ย ก็จะใช้ตัวฟังก์ชันอัปเดตฟรีบอร์ดนี้นะครับ โดยส่งไปที่ topic add message update แล้วก็ สร้าง form data เนี่ยเป็น เป็นค่าที่คั่นด้วยคอมมาใช่ไหมครับ อันนี้ ถ้าตัววาล์วก็จะเป็นใช้ แอล อี ดี นะครับ ตัว สีเขียวเล็กๆบนบอร์ดนี่นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ มันจะมี แอล อี ดี สีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กๆนะ ไม่เป็นไร อ่า อันนี้ก็พยายามทำให้มืดหน่อยเพื่อที่จะให้พอมองเห็นนะครับ Fertilizer นี่จะใช้สีแดง สมมติไฟเลเซอร์เท่ากับ on ปุ๊บ แอล อี ดี สีแดงบนบอร์ดนี้ก็จะติดใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะติด โอเค พวกโครงสร้างต่างๆ ระหว่าง Node-RED กับ NETPIE จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ flow จากที่แล้วก็ยังคงเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวตัว device ก็มี สอง ตัวใช่ไหมตัวที่ต่อกับฮาร์ดแวร์และตัวที่เชื่อมกับ Node-RED นะครับ ก็จะเป็นใช้ของเดิมนี่แหละนะฮะ ทีนี้เราจะสร้าง flow ใหม่เนี่ย เราก็ไม่อยากที่จะให้มันอยู่ในหน้า flow เดียวกัน มันก็จะ มีเยอะใช่ไหมครับ เราก็สร้าง flow ใหม่นะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวใหม่ลงไปใน flow นี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากจะทดลองว่า ถ้าผมส่ง command จาก Node-RED นะฮะ ด้วย format เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ เหมือนที่ผมพิมพ์ใน Serial Monitor เนี่ย มันก็จะต้องเออทำงานได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะลองอันนั้นก็คือเราก็จะใช้ตัว เอ็ม คิว ที ที out ตัวหนึ่งนะฮะ เป็นตัวส่งออกไป แล้วก็ เราจะใช้ text input เนี่ยนะครับ เป็นตัวใส่ command นะฮะ โอเค เชื่อมเข้าด้วยกันปุ๊บ แล้วก็ เซตตัวนี้นะฮะ นะความจริงข้อมูลในนี้มันจะมีของเดิมอยู่นะครับ เราก็ไม่ต้องไปแก้อะไรแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นมันใส่อยู่ โอเคแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะใส่ก็คือตรงนี้นะแล้ว เพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์เราจะรับไอตัว คำสั่งด้วย topic message msg msg command แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ topic ให้ตรงกับที่ทางฮาร์ดแวร์รับนะฮะ มันก็จะสามารถจะส่งไปได้ใช่ไหมฮะ โอเค ตรง text input นี่รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรต้องแก้นะ มี delay เราไม่ต้องการให้ delay เลย นะครับ ก็เป็นศูนย์ได้ใส่ ชื่อ label ซะหน่อย name อะไรพวกนี้เป็น command โอเค แล้วก็ deploy นะฮะ ได้เห็นว่า connect นี่ก็คือมันสามารถที่จะ connect กับตัว ตัว NETPIE สองสองศูนย์ ได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันรับ คำสั่งได้ไหมนะฮะ เอาล่ะ ทีนี้ เราต้องการที่จะเอาไอ้เจ้าตัว command นี้ไปใส่ใน กลุ่มนี้นะครับ ผมสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมานะฮะ เพื่อว่าเราจะแยกกลุ่มกันว่า display นี่เป็นกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ตัวส่งคำสั่งไปอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับ ไอ้ตรงนี้เหมือนกับมีบั๊กบางอย่างบางทีใช้วิธี drag เนี่ยนะครับ จะจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดไปพิมพ์ อ่า นะถ้าเราไปเปลี่ยนตรงนี้บางทีมันเปลี่ยนไปทั้งชุดเลยนะครับ มันก็แปลกๆนะ เพราะฉะนั้น ใช้วิธีแบบนี้ดีกว่า โอเค ลองดูซิได้ไหมนะฮะ deploy โอเค เดี๋ยวผมเปิดใหม่ อันนี้ก็จะเป็นตัว command นี้นะฮะ lamp เท่ากับร้อยนะครับ ก็ติดสว่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เขียนว่าตัว light sensor ที่อยู่ข้างๆกับตัว แอล อี ดี ก็จะมีค่าความเข้มแสงเพิ่มขึ้น โอเค เพราะฉะนั้นสามารถจะส่งคำสั่งไปได้จากตัว node-red แล้วนะฮะ คราวนี้อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ยากนิดนึงเราอยากจะใช้ตัวพวก slider หรือว่าเป็นสวิตช์เนี่ยใช่ไหมครับ เป็นการปรับค่า lamp valve แล้วก็ fertilizer นะครับ เราก็เลยจะมาลองดูซิว่าจะทำยังไงนะฮะอ่าเราลองดูตัว slider ก่อนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะปรับค่า lamp ก่อนแล้วกันนะครับ ค่า lamp นี้ ก็ slider ต่อเข้าไป อันนี้ผมจะยังคงตัวนี้เอาไว้นะฮะมาดูซิว่าตัว slider เราจะปรับค่าอะไรบ้างนะครับ เราก็ให้ชื่อมันว่า lamp นะครับ ตอนนี้ output เนี่ยผมต้องการให้มันส่งค่าเฉพาะตอนที่เราปล่อยนะฮะ มันต้องการให้มันส่งไปตลอดตลอดมันจะ message เยอะนะครับ แล้วก็ค่า maximum ของมันก็คือร้อยใช่ไหมฮะ โอเคนะฮะ อ่า คราวนี้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำอย่างนี้นะฮะ เราลองซิว่ามันมันเป็นยังไงกันดีกว่าอ่า โอเค ผมเอามันมาใส่ในตัวนี้ดีกว่านะฮะ อ่า มันมาแล้วนะฮะ lamp นี่ พอปรับค่าปุ๊บ มันส่งค่าอะไรไปฮะ ค่าไอตัวเลขที่สัมพันธ์กับค่าของตัว slider ในขณะนั้นใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันบ่อยบริษัทเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วที่เราต้องการให้มันรับก็คือ lamp เท่ากับแล้วก็ค่าเลขนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ค่าเลขไปอย่างเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ work นะ ส่งค่าไปได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะสั่งคำสั่ง lamp นี้ได้นะฮะ เราจะทำยังไงกับตรงนี้ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เอาออกก่อน เราต้องใช้ตัวเข้ามาช่วยอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่เรียกว่า template นะฮะ มันจะอยู่ในตรงนี้นะฮะ template Template คือหมายความว่าเราจะให้กับไอตัวอะไรมา หุ้มมันคือส่งเทคไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ที่จะเป็นค่าตัวเลขอย่างเดียวนะครับ เราจะให้เทคอะไรที่ส่งไปกับตัวเลขนี้แล้วก็ใส่ไปใน template นี้ นะครับ เราลองคลิกดูซิมัน มันมีตัวอย่างให้นะครับ ตัวอย่างนี้มันก็บอกว่าแทนที่เราส่งค่านี้ไปแล้วก็มีเทคไปด้วยว่า this is the payload อะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอตัวเลขมันอยู่ในนี้นะฮะ เราดูจากตรงนี้เราก็รู้ว่าเราจะแก้ยังไงใช่ไหมเราก็ลบไอ้เทคพวกนี้ออกไป แล้วก็ใส่ lamp เท่ากับ นะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะฮะ อ้าว เอาใหม่ <laughs> lamp เท่ากับ อ่า อันนี้น่าจะโอเค นะครับ ลองดูซิเป็นยังไง พอเรา deploy เสร็จ ปุ๊บ อ่า คราวนี้ lamp เท่ากับยี่สิบสอง โอเคแล้วนะฮะ เป็นคำสั่งที่รู้จัก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะถูกปรับค่าตาม ค่าของ slider นี้ใช่ไหมฮะ ปรับให้มันเข้มขึ้น อ่าที่สว่าง สว่างสุด นะฮะ สว่างน้อยๆ โอเค มี delay นิดหน่อยนะฮะ แต่สรุปแล้วก็ work ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างนี้กับไอตัว wow นะครับ เราก็เอามานะที่จริง copy เลยก็ได้ใช่ไหมฮะ นะตัวนี้ชื่อ wow template คืออะไร template ก็เปลี่ยน ตัวแล้วนี้เป็น wow เท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อมันเข้าไปที่ตรงนี้แหละ ไม่ค่อยสวยหน่อยไม่เป็นไร อ่า เพราะนั้นตอนนี้เราก็มีคำสั่ง wow แล้วใช่ไหม นะฮะนี่ ไปไหม น่าวาวเท่ากับสิบแปดโอเคนะฮะ ใช้งานได้ นะครับ แล้วตัวสุดท้ายคืออะไร ตัวสุดท้ายคือไอ้ fertilizer นะครับ เราจะใช้เป็น switch dashboard นะครับ อ่า ไหน switch นี้ใช่ไหมฮะ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะชื่อ fertilizer สิ่งที่เราต้องการให้มันส่งนะครับ ก็คือเป็น string ใช่ไหมครับ เราจะส่งคำสั่งไปเลยว่าถ้า on ส่งคำสั่งอะไร ถ้า off ส่งคำสั่งอะไร ใช่ไหมครับ ก็เป็น string ไปเลย และสิ่งที่เราส่งก็คือ ถ้า on ก็ส่ง fertilizer เท่ากับ on ถ้า off ก็ส่ง fertilizer เท่ากับ off ครับ deploy อ่าสวิตช์ผมไปอยู่ตรงอันนี้ละนะ เพราะว่าผมไม่ได้เลื่อนมันมาอยู่นะผมเลื่อนให้มาอยู่ตัว control นะเอาตำแหน่งล่างสุดเลยแล้วกัน อ่า นี่คือ switch fertilizer ผมนะครับ สั่ง on ก็ on ใช่ไหมครับ แอล อี ดี สีแดงติดใช่ไหมฮะ สั่ง off โอเค เพราะนั้นมันสั่งงานได้ตามที่เราต้องการแล้ว แต่สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรนะฮะ ให้มันอัปเดตด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดมี user อีกคนหนึ่งไปสั่ง on ทาง serial port เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ แอล อี ดี สีแดงติดแต่ว่านี้ไม่อัปเดตใช่ไหมครับ หรือว่าสั่ง lamp เท่ากับร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้อันนี้สว่างแต่ว่าตัวนี้ไม่อัปเดต เพราะฉะนั้นเราจะอัปเดตตรงนี้ได้ยังไงครับ ก็จะเห็นว่า message ที่มันส่งไปนะฮะที่หัวข้อ message update เนี่ยก็เป็นคั่นด้วยคอมมาใช่ไหมครับโดยที่เป็นค่า lamp ค่า valve แล้วก็ค่า fertilizer on off เนี่ยนะฮะเราก็เอาตัวนี้มาใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้เราทราบแล้วว่าเราแยกตัว message นี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะโดยใช้ตัว split กับ switch นะเราก็จะใช้เหมือนกันแหละนะฮะโดยตอนแรกเลยเราต้องมีตัวรับก่อนนะครับแล้ว message เข้ามาเป็นยังไง จากคราวที่แล้วเนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นตัวรับใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกันนั้นเราก็ copy อันนี้มาได้เลยเราจะไม่ต้องเซตอะไรอีกนะฮะยกเว้นตัว topic นะครับที่เราต้องเซตโอเค เดี๋ยวอาจจะที่น้อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะฮะอ่าสิ่งที่ topic ที่เราใช้ก็คือ message update เห็นไหมครับ โอเค แล้วเราใช้อะไรนะฮะ ก็ split ก่อนนะฮะ node split แล้วก็ switch ใช่ไหมฮะอ่า switch อยู่ไหน อ่าสวิตช์อยู่นี่นะฮะ split ที่ตรงไหนสวิตช์ที่ตรงไหนฮะ มาดู split ก่อน ไอ้ค่าแต่ละค่ามันคั่นด้วยคอมมาถูกไหมนะฮะเราลองดูซิอ่า นะเวลามันอัปเดต มันก็ส่งค่ามาคั่นด้วยคอมมาเพราะนั้นเราก็ split ด้วยคอมมาใช่ไหม split ด้วยคอมมา ก็ใส่ตรงนี้เป็นคอมมา นะจะเห็นว่าไอ้การอัปเดตในวิธีการนี้มัน split กับสวิตช์ใช้แค่คู่เดียวจบเลยใช่ไหมฮะ แล้วไอ้ตัวสวิตช์เนี่ยเราก็ เปลี่ยนตัวที่ message pass dot index นะครับ แล้วเราก็เอาแยกตัว substring ออกมาใช่ไหมครับ มี สาม ตัวเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ นี่ก็เป็น substring หนึ่ง substring สอง substring สาม นะครับ จบแล้วเนี้ยนะฮะ ก็มี สาม output ก็เอา output เนี้ยมาใส่ โอเค สองตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ตัวหนึ่งนะครับ เวลามันส่งมาเนี่ยมันมีแต่ค่า on กับ off ใช่ไหมฮะ แต่ว่า เราต้องการไปอัปเดตตัวนี้ต้องการใส่ fertilizer เท่ากับ on fertilizer เท่ากับ off ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปคือ template node เนี่ยนะฮะ เอามาใส่ทางข้างหน้าแทน ใช่ไหมฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเจ้า on off ให้กลายเป็นอ่า fertilizer เท่ากับ on fertilizer เท่ากับ off ใช่ไหมฮะ ปุ๊บ fertilizer นะฮะ อันเนี้ย ก็ น่าจะโอเคแล้วถ้าผมไม่เคลียร์อะไรผิด เราลองมาดูซิ อ่า สมมติว่า มี user มาปรับตัวนี้นะครับ lamp เท่ากับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้อัปเดต ถูกอัปเดต วาว เท่ากับร้อย น่า อัปเดตได้โอเค นะครับ การอัปเดตก็ถูกต้องดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ Furniture เท่ากับ on นะ แอล อี ดี สีแดงก็ติด โอเค สรุปแล้ว ตรงส่วนของ control นี้ก็จะทำงานได้ตามวัตถุประสงค์นะฮะ เปลี่ยนค่าได้ แล้วก็อัปเดตได้นะฮะ ก็เป็นอันว่าเราจะจบคลิปสำหรับการพัฒนาบน Node-RED ขั้นพื้นฐานไว้ตรงนี้นะครับ ความจริงแล้วมันจะมี node อีกมากมายนะครับ ที่ให้เราลองศึกษาดู ถ้ามีโอกาสคงจะได้นำเสนอในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณครับ